ตอนนี้ครับรถโดยสารธรรมดาที่251คลิปแรกของปีนี้ผม เดี๋ยวจะเข้าจอดสถานีชะอำแล้วครับผม ในชานชาลาใช่ไหม เจนครับ วันนี้ล่าช้ามาเยอะครับเนื่องจากจะรอรถที่เพชรบุรี มาแล้วครับผม ชั้น3ล้วนนะครับ
ที่นี่สถานีชะอำที่นี่สถานีชะอำท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชะอำก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาทำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
เพิ่งเปิดแรกๆเนี่ย
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่251เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ออกจากสถานีชะอำนะครับผม
และเมื่อขบวนรถนี้ออกจากสถานีชะอำไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีห้วยทรายเหนือสถานีห้วยทรายใต้และสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีชะอำในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและขอให้ท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
จะพึ่ง เนอะ เขายืนพูดแล้วนะ
และในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ใช่ ออกจากสถานี ออกจากสถานชะอำนะครับผม เมื่อก่อนนี้มีแค่รถเที่ยงถึงบ่ายนี่มี รถเช้าถึงเย็น เย็นจริงไงวันนี้ ออกจากสถานีชะอำนะครับผมมา5ตู้ด้วยกันนะครับผมปกติเลยแต่ที่เปลี่ยนแปลงคือมี รถตู้สีเขียวมาด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับวันนี้ไม่ทันรถนำเที่ยวนะ ลาไปก่อนครับ